สวัสดีค่ะ พอกันอยู่แล้วจ้ากันน้องเคท ตอนนี้ก็อยู่หลังเวทีจ้า
หางไอ้ที่เลยล่ะ
เอาเมื่อกี้ข้างหลังเมื่อกี้นี่
เอาไปยังว่าถ้าขางบ่หัน
เอากันอยู่หลังมาล่ะ
เอาเพื่อน เป็นตีข้างตีเสียเฮ็ดไหมด้วย
<laughs> โอ้ยจะฉีดกลางโลกมือพอดักเว้ย ฝนมาให้ตกอยู่แม่เนี่ย
เขาจะเอามาไล่ เขาจะไล่ซื้อมาไล่ไปอัน
อันอัน
เขาลุงคนนี้ให้
อัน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 
เขาลุงยังไงครับ ข้างนอกครับผม
นี่ก็อยู่หน้าเวทีจ้ะ แม่พี่อันนั้นคืออหย่างเหรอจ้ะ อันนั้นคืออหย่างจ้ะ มันเห็นยัง โอ้ คือเคยเห็นดีแท้ ที่ว่าฉากถ่ายรูปจ้ะ เพราะว่ากล้องอย่างนี้ฉากถ่ายรูปอยู่เกียร์หน้าประตู แต่ว่าอั่นรอบก่อนมันมีไฟจ้ะ แต่ว่าบางที่นี่ไม่ใช่ข้างในน่ะจะมีไฟแล้ว ที่งานเพิ่นก็กำลังเตรียมของจ้ะเดี๋ยวมื้อแลงก็ไลฟ์สดแล้ว ฝนก็สิตกเอ้ย ก็สิเวอร์หลายกลาง
แล้วก็ไปเรียนคุณวัน
ไปนะ โอ้ยอยากนอน ถ้าฝนตกแล้วกันนะ คือหยังนี่
ฮะ
คือหยัง
เนี่ยยืนเรียกพี่เลย
ฝนสิตกบ่ไปดอกเออ
เอาอย่างเห็นไหมข้ามผีอะไร
ฝนสิตกแล้ว
พี่รอลงเลยวะ
ได้ มันพาไปอยู่
โห
เสือมันออกลง
ไม่จำเป็นต้องเสียว เอ๊ะเสียกันมัน
หมุนเอาหมุนเอาแสดงกันนะ
ว่าจะรู้เพียง
สาธิตสาธิต
ไม่ได้มา เอาอันนี้มันอะไร
เจ๊มานี่แม่
มันไปอยู่ได้ป่ะเนี่ย
เห็นแล้วมากินมากัน เฮ้ยมาเอียงกันเนี่ย
ไม่รู้อย่าง
เห็นยาแล้วมากิน แขนตก ถือกล่องเนี่ยใหญ่ไงโพด
เอาจริงครับ ไหนเนี่ยเรากินอะไรวะเนี่ย
ก็เอาหรอกมันมาโพดฝนมาตกกันถือเว้ย โอ๊ยตาหนัง
ลูกคอยตามหนายังไง
ปะตานมาเห็นอยู่ แกเห็นอยู่แกไม่ตามหรอก ไกลนึง มาตามย้อนเอามาไกลนึง คันแม่นเคถอยคือสิลงให้อันให้หน้าพุ่นเนาะ
แม่โบงวะ
บ่ย้านดอก มันน่ะนั้นตัวเขียวๆแค่ย้านตัวเขียวๆแหมตัวเขียวยังไงตาโลๆนะ
ตาสีอันน้ำเงิน ตาสีอันสีน้ำเงินตาไง
ก็ตาโลนล่ะ มันเป็นตา
ไม่ต่อยหรือยัง
มันเป็นตาย้านไหมถ้ามันตาย้านถ้ามันตาขี้เกียจ
ฝนจะตกแล้วนะครับ ฝนจะตกแล้ว
เอาแค่คือขาวแท้
ตกค่ำใส่เวทีซะเนาะ
มื้อนี้คือขาวแปลกๆว่ะ
บ่หนามันถึกแสงพอดีเลยเนาะ หน้าไอ้กับขาวอยู่เด้อ
เอาให้มาเตะ ไอ้ว่าคิดอ้วนเด้อเขาบอกนำ
บ่ได้อ้วนเว้าเล่นซื่อ
บ่แม่นว่าเรียนดอกว่าอีหลีเนี่ย
บ่ได้บ่ได้เว้าอีหลีนะครับผมแต่ว่าก็สังเกตเบิ่งระหว่าง หันหน้าไปหากล้องนี่ระหว่างคลิปเนี่ยก็เอาคลิปอื่นมาเปรียบเทียบใส่เบิ่งนะครับ เอาคลิปของแต่แรกๆมาเปรียบเทียบใส่เบิ่ง
อุ๊ย ต้องสิแกล้งแท้
คุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ขั้นเขียวขั้นเขียวเฮ็ดข้างจังซี่
เกา
ฮะ
เกา
ตีเลยว่าเก่า
<laughs> นั่งก่อน
เพิ่นสิเอาดอกไม้มาเหน็บใส่ให้
โอ้
นี่ เรียมดอกไม้ให้
เอาเอาเอาตัวติเฮ็ด
อ
มันคีันเอาออก
เอาแมงบงขึ้นไตออกมาจากดอกไม้
มันคัน ฮ้อนดอกหยังนี่
บ่รู้กัน มื้อนี้ก็เตรียมพร้อมนะครับผมระหว่าง
บ่เห็นหน้า
ระหว่างรอแต่งหน้า
บ่เห็นหน้า
เออบ่เห็นหน้าบ่เป็นหยังฟังในเสียงก็ได้
<laughs>
ระหว่างรอแต่งหน้านะครับ
ค่ะ
ก็เลย อั่น บอกเพิ่นถ่ายคลิป
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้ถ่ายนำเราโดนล่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะอย่าจม
มีแต่เราถ่ายนำเพิ่น เอาอีแม่นบ่ซั้น
แม่น
เดี๋ยวแฟนคลับเพิ่นก็สิว่า คือบ่เห็นถ่ายคลิปอ้ายมีแต่อ้ายถ่ายเขาเจ้าสิมาว่าอีกล่ะ คือบ่ให้น้องถ่ายนำแหน่เขาเจ้าสิว่าจั่งซี้ แต่ว่าบอกเพิ่นถ่ายอยู่นะครับ เด็กน้อยเพิ่นก็สิบอกยากแหน่บอกง่ายแหน่มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
บอกง่ายอยู่ แล้วแต่อารมณ์ มื้อใดอารมณ์ดีก็บอกง่าย
เออ นั่นล่ะ ลางเที่ยเพิ่นยากเรื่องอื่นเพิ่นมาหน้ายากใส่เราต่ออีก แม่นบ่เอ๋า
ยอมรับ
นั่น เราต้องแยกแยะตั่วเนาะ
บ่
จ่มแล้วเดะนี่
ก็อย่า จมโลดบ่ได้ฟังดอก
เออ
<laughs> <laughs> อย่าหัวแต่ว่าถือหลมมาถือมาหยัง ฝนก็บ่ได้ตกเลยแหม
ถือมาซื้อขนาดบ่ถือมาเคสิถามหมอว่าถือมาเฮ็ดหยัง
แดดก็บ่มี
มีแสงแดดมันมันมีอยู่ตลอด เพราะว่า ตราบใดที่เราสามารถมองเห็น พื้นที่ต่างๆได้คือ
เออมีก็มี มันก็บ่ได้ร้อนขนาดนั้นไง
คือบ่คือมันมีแสง ยู วี อยู่แล้ว แสง ยู วี มันคือมันเป็นแสงที่เราเหลียวบ่เห็น
เออเอา
เคยเรียนบ่วิทยาศาสตร์
บ่ เคยเรียนอยู่แต่ว่าบ่จำ
ตราบใด ตราบใดที่เราจะสามารถมองเห็นอยู่ มันจะมีแสง ยู วี อยู่
จำแม่นเนาะ
เนาะ นักเรียนเนาะ
นักเรียนบ่เนี่ย คือว่าติดจนติดรอ
เอาติดล้อยี่สิบเกือบสามสิบโตเนาะ ติดล้อแต่ว่าก็หาเงินใช้เองได้เดะล่ะ
ก็คือจั่งอั่นรู้เรื่องอยู่ซั้นนะอั่นอันจั่งซี้
ฮะ
คือจั่งรู้เรื่องอยู่ซั้นอันอิหยังอั่น
ก็รู้เรื่องอยู่แค่บ่เขียนการบ้านซื่อก็เลยติดล้อ
เว้าเมื่อกี้ คือบ่เขียนซั้นน่ะ
บ่อยากเขียน
คือแต่หนีบมือเด้ออั่น นี่นะอันแนวงับอันนี้
นั่น
มันสิหนีบมือ
ไปกดไปทั่วได้บัดนี้เอา
เอาขึ้นแหน่
นั่น
<laughs>
ตีคนซะเนาะบัดนี้
เอาคืนแหน่
มื้อมื้อนั้นหุ่มแบบนี้บักหิวไปกัดหมุนเบิดเลย <laughs> แต่โดนล่ะ หุ่มอิหยังวะแต่ว่ามันน้อยกว่านี้
มันคือเย็นดีแต่ว่า
คือจั่งฝนสิตก
รู้สึกว่ามันเย็นมันเย็นกว่าอยู่ในห้อง
อืม มันต้นไม้มันหลาย อากาศถ่ายเทดี
โอ๊ย ตื่นเบิด
จงไว้ตื่นมื้ออื่นนำแหน่ตื่นเบิดจั่งใด
โอ๊ยบ่ตื่นก็ได้ดอก
มื้ออื่นสิไปรับเชิญพู้นเด้สิไปขายหัวเราะเวทีเขาเจ้าอีกแล้วบัดนี้
ไปเล่นตลก
สูตรใดน้อบัดนี้
เขาเจ้ารับเชิญไปเป็นตลก
มีฮอดละครสั้นพร้อมเดะครับ มีละครสั้นด้วยนะผม
ผู้ใดอยากเบิ่งก็ไปซื้อเด้อ คิดว่าอั่นอยู่นำเพิ่น ขายแล้วก็ซื้อ เว้าอยู่สองคำนี่ล่ะขายของ
บอกกับผู้ใด
เว้าผู้เดียว คิดว่าผู้เดียวคือเก่าเดะ ยังอยู่นำหมู่คือกัน เราเว้าแว่แว่ไปหมู่บ่ฟังก็เว้าอยู่ผู้เดียวนั่นล่ะ บ่เซาเว้าเดะ คือจั่งนี้ล่ะอ้ายบ่ปากเฮ็ดก็เว้าอยู่ผู้เดียว ก็เว้าอยู่หั้นล่ะบ่เซาเที่ย ผู้อื่นน่าสิเว้าเว้ากลับไปกลับมาอยู่หั้นล่ะ เอาคือมีซีรีส์บัด
เอาบ่ให้เว้าเนาะก็เลยสิบ่เว้าลองเบิ่ง ฟ้าร้องทางพู้นมันสิตกบ่วะ
ห้องก็บ่ตก ช่างแต่งหน้ามาแล้วบ่
อืมบ่ทันเห็น
แล้วเขาเจ้าคือนานมาแท้วะ บ่ทันแต่ก่อนคือแต่งหน้าแต่บ่ายโมง
แต่บ่ายสองพู้นเฮ็ดแต่ง
ซุมื้อนี้โอ๊ยค่ำ
คิดฮอดสารคามเนาะ บ่ได้กลับบ้านโดน
ก็กลับติล่ะ
กลับอยู่ถ้าฮอดเวลา
คิดค่าเซาเด้อเกิบไหม
เออ
มีการลักใส่เกิบมาบ่เนี่ย
ไม่รัก <laughs> เปลี่ยนกันใส่ซื่อ
เบิ่งอันใส่เกิบหนูล่ะให้หนูใส่เกิบเพิ่น เนี่ย
ไปแล้วฮู้ หนูเด้
หนูนี่ล่ะหนูหนูนี่หนูหนูนี่
<laughs> หนูบ่นี่
บ่ให้ว่าหนูสิให้ว่าหยังซั่นน่ะ
ว่าว่าหลาว่าไอ้ว่างว่างอันเคสแชตมาเคสว่าหลาอยู่
เออว่าก็ว่า
ผมก็เคยเห็นเที่ยแรกเคสพิมพ์
บ่ปกติเฮ็ดก็เว้าเดะเว้านำหมู่เฮ็ดก็เว้า เว้านำหมู่นำเอื้อยเฮ็ดก็เว้า แล้วแต่แล้วแต่บัดสิเว้าแหม
บ่รู้ล่ะอ้ายบ่ทันเคยเห็น ก็น่ารักดีเดะ
ไม่อยากเฮ็ดเว้านำไผแล้วเธอก็ว่าเคสเธอก็ว่าหนู
อืม
แล้วแต่ลางเทื่อ
อ้ายก็เอิ้นทั้งสองแบบ จักหน่อยก็เอิ้นแมว เอิ้นหนูก็สิมาเอิ้นแมวเด้อ
<laughs> ใครเครื่องชั่วโมงเดี๋ยววันนี้นั่งบอกอยู่นี่
ใช่ มื้อแลงมีโพสต์งาน
ไม่ได้ถาม
บ่เตือนเจ้าของซื่อซื่อ พิมพ์บอกผู้ใหญ่บ้านก่อนเลาสิลืม
เคยคิดว่า คิดว่าหัวซานเมื่อคืนนี่ไหมเมื่อคืนยังบอกอยู่เลยว่าหัวซานยังน้ำอายมาหาเสามา ยังน้ำหาออมเหียนอยู่
ห้าโมงแลงเดะเนาะ
มื้อเช้าแค่ย่างอันแค่ย่างไปแค่ที่แค่ถามว่าอยู่หม้องใดแค่บ่ทันได้ย่างไปฮอดสมเด็จแค่ถามนะ บ่ถามไปฮอดแล้วว่าวางอยู่โต๊ะ
สิลืมอีหลีวะ
บ่ได้ขี้ลืม
หลงหน้าหลงหลัง
มื้อคืนอ้ายขึ้นไปตอนไหน
ขึ้นไปตอนประมาณตีสอง เอ้ยบ่แม่นตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่ง
มื้อเช้าแค่ตื่นขึ้นมาแค่อยากได้ยินเสียงโทรศัพท์เดะตอนแรกคิดว่าไอ้บิ๊กเพราะว่าปกติแล้วสิมาอั่นมักเบิ่งหนังยามมื้อเช้านะ
เบิ่งหนังอั่น Squid Game นั่นแหละฮอดตอนที่ที่สี่บ่วะ
ปกติอะตื่นมาสิมีแต่ไอ้บิ๊กบัดทีนี้ได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็เลยย่างไปส่องเบิ่งก็ว่าอยู่เอ้าไอ้บิ๊กคือสิมานอนอยู่นี่ล่ะนะ
อืม
ก็คิดอยู่ว่าผู้ใด
ยายทวดว่าไงยายทวด
ก็เลยลงลงลงไปนึ่งข้าวซะก่อนกลับขึ้นมาย่าก็เลยถาม
เขาถามว่าไง
ผู้ใดมานอนอยู่นี่
เอาที่แรกเลาบ่รู้บ่ว่า
บ่ เลาถามว่าผู้ใดมานอนอยู่นี่ เฮ็ดก็บ่ปากเฮ็ดก็เฉย นึ่งข้าวแล้วแล้วเฮ็ดก็มานอนต่อนั่นล่ะ
เมื่อคืนขึ้นไปนอนเทิงบ้านนะครับเพราะว่ามีแขกไปไทมาเพิ่นใช้บริการห้อง บัดนี้พอดีอั่น
ใส่บริการห้อง
บัดนี้พอดีห้องเก่าอั่น ม้างออกเบิดแล้วที่นอนก็รื้อออกเบิดแล้วที่นอนผ้าห่มอิหยังก็เอาออกไปให้แม่ต้อยเบิดแล้ว
นั่นน่ะห้องเปล่าแม่นบ่
มีแต่ห้องเปล่ากับของในหั้นอ้ายยังบ่ทันขนลงมา อยู่ในห้องในห้องนี้มีแต่เตียงไอ้นั่นซื่อซื่อแบบโล่งโล่งเลย ก็เลยได้ขึ้นไปนอนเทิงบ้าน
หาวอีกล่ะ
เอา
อยากเฮ็ดเล็บใหม่
อันนี้อยู่ไสน้อบัดนี้
เล็บไปเฮ็ดมางามงามออกเบิด
แปดนาฬิกา
งานอันนั้นเราสิถ่ายมื้อใด
หือ
จั่งฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว
ถ่ายมื้อใดบ่รู้แต่ว่ามื้ออื่นลงงาน
ฮะ
มื้ออื่นโพสต์งาน
มื้ออื่น
เออ
โอ้
บ่ยากดอกอ้ายจัดการให้
ข้าก็ไปถ่ายติล่ะนี่
ฮะ
ไปถ่ายติล่ะตอนแต่งหน้า
บ่มันถ่ายอยู่หม้องใดมันอยู่ล่ะ
ไปถ่ายไสนั่นน่ะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเดี๋ยวถามเขาเจ้าเบิ่งก่อนว่าวิดีโอมันโอเคไป
หรือว่าก็มื้ออื่นเช้า
มื้ออื่นเช้าบ่หั้นมื้ออื่นเช้าบ่
มื้ออื่นเช้าเราก็สิบ่ยากขนของบ่บัด
บ่มันก็บ่เป็นตาหลายเดะล่ะแต่ว่าพี่ทีมพี่พี่ทีมก็ไปมั้ง ไอ้ปอก็ไป
ไปหลายคน
เคสปลุกอ้ายเด้อซั้นมื้ออื่น
จักโมง
จักประมาณแปดโมงได้บ่แปดโมง
คิดแล้วบ่กล้าปลุกเว้ยตื่นยามมื้อเช้ามายามใดก็ใช้งานเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว
เออปลุกโลดบ่เป็นหยังดอก
โอเคแปดโมง เสื้อผ้าเพิ่นเอามาให้บ่หรือว่าเราจะเอาไปนำ
เสื้อผ้าอิหยัง
บ่ช่างแต่งหน้าเพิ่นเอามาให้บ่หรือว่าเราเอาไปนำชุดที่เรา อั่น มีอยู่
เราก็ถือไปนำโลดแหล้ว เราต้องรับผิดชอบของตัวเอง
ไม่แบบว่าเพื่อเพื่อช่างแต่งหน้าเพิ่นเอาไปนำไง เผื่อเพิ่นหามาให้
บ่เราก็เตรียมของเราไป
เอาไปนำก็ได้ เอาชุดใด
ชุดนอน <laughs>
เคยใส่สีม่วงอะ ม่วงม่วงแรกอะ
สีใดก็ได้
อยากใส่ม่วงแรกงามอะ แต่ว่ามันงามเลย
ใส่ชุดใดจั่งบวก
สีเขียวไปนำก็ได้สีชมพูก็ได้ ชมพูก็สวยเดะ
ใส่ใส่สีชมพูบ่
ชมพูนั่นเด้ชมพูใหม่นี่
อืม
เออเอาไปนำ โอเค เอาล่ะสิบสี่นาทีแล้ว คลิปหยังนี่
คลิป เดี๋ยว
คิดชื่อคลิปเด้อบัดนี้ไผบอกกันบอกแค่ว่าอั่นจับกล้องกันมาถ่ายโลด
อ้าวเราย่างมาเราเว้าอิหยังเรื่องหยังแหน่วะ
บ่รู้ว่ามันลำมาก่อยไป
เออรู้แล้ว ความรู้สึก เกี่ยวกับงานรับเชิญนี่แหละ มันจั่งแบบเราก็เว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้นี่แหละเราก็เว้าเรื่องชุดเดะล่ะว่าหั้น
อ่ะก็แม่น
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่นะครับผม แต่ว่า
โอ้ยตื่นเต้นแล้วเนาะ
แต่ว่าน้องเคสเพิ่นบ่ตื่นเต้นเพราะว่าเพิ่นมืออาชีพแล้วนะครับ
เป็น เหี้ยอย่าว่าเถาะ แต่ตื่นเต้นแล้วเนาะแบบว่า ไปเวทีเพิ่นแหมบ่เคยได้ขึ้นเวทีจักเที่ย มีแต่เพิ่งได้ขึ้นกับเพียนี่แหละ วันนี้ไปเวทีเพิ่นอั่นแว่น <laughs> เห็นบ่ว่าบ่ถือกันบัดนี้ ไปเวอั่นเวทีเพิ่น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ก็สิ ไปอั่นเล่นตลกให้เพิ่นเบิ่งแล้วบัดนี้ แค่ย้านคิดลงอั่นเนื้อเพลงแหม คือสิห้าเลยเนาะ
เดี๋ยวคันสมมุติว่าหลงเนื้อเพลงสิจั่งใดอ๋อ
บ่หลงดอก หลงมันก็สิร้องซอยอยู่ดอก บ่หลงดอกว่า โอ้ยผมแทงตา ซื้อกลุ่มปิดมาซื้อหยังก่อน
เด้น้ออิหยังวะ อ้ายจำบ่ได้
มันมันแล้วสิมาฮอดแล้วบ่
บ่รู้คือกันสระผมแล้วผมคือเป็นแข็งแข็งวะ
ถามมันเบิ่ง
เอาอีหลีเด้
เอาล่ะ จ้าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวสิไป
เอาไว้ส่ำใด
ส่ำนี้ละ
ส่ำนี้บ่
ก่อนคือดีดี
หยอกซื่อๆ
ไปหา
แต่ว่าช่วงนี้อ้ายรู้สึกว่าอ้ายแบบน้ำหนักสิขึ้นอยู่ไอ้กางเกงที่อ้ายก็ใส่ จากไซส์ M บ่ได้อ้ายก็ใส่ได้ไหม
ไม่ดีว่ากันอ้วนขึ้นแล้ววะเนี่ย
เอาบ่รู้ติ <laughs> อ้ายบอกแซวเครียด
โอ้ยนี่
<laughs> เพิ่นยังบ่รู้ตัวอยู่ว่าอั่นเราเว้าแซวเพิ่นเพิ่นว่าเราอั่นอ้วนขึ้นเฉยพะนะ
ก็ว่ายังเอาเขาจะว่าเด็กอ้วนขึ้นนะนะ อ้ายก็สิไปนี่แล้วนี่ซอกนี่
ไป ไปพี่ก็ลบปึ๊บจั่งซี้
แต่เดี๋ยวสิไปหาอัน
ไปหาผู้ใด
โอ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนเนี่ย สิไปหาอัน
โอ้นำหา
เดี๋ยวโอ้ยจะได้มีคลิปวะ
สิรำให้ฟังว่าโอ้ยเหรอ โอ้ยน้อติ นี่เป็นข้างพี่ คันเขียวคือหยัง
เก่า
บ่
ไปไปหาเตรียมตัวหาตั้งหน้า เดี๋ยวสิไปหาอันเตรียมตัวทาตั้งหน้าแล้วจ้ะเดี๋ยวจักหน่อยสร้างเพิ่นก็มา
จักหน่อย เว้านำกล้องพู้นแหมอ้ายบอกแต่อ้ายแหม
นี่หรอก
นำ
บัว น้ำมันไก่
ไปด้วยไปไหนไปด้วย
บัว จ้าเดี๋ยวคลิปนี้มาจำนี้ก่อนนะจ้า
เอาไว้ส่ำนี้ก็ได้นั่น
เออเว้ย <laughs> อ่าได้ได้มาเนี่ย คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำนั่นจ้าเดี๋ยวเอาไว้พบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายเอามานั่ง
กด Subscribe นำได้บ่